English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X และตอนนี้นะคะนีน่าก็ทำการสักการะเจ้าแม่กวนอิมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมคะนีน่าจะพาคุณผู้ชมไปชมวิวสวยๆหน้าวัดกันตามนีน่ามาเลยค่ะ องค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ จะยืนหันหลังให้ภูเขาแล้วก็หันหน้าออกทะเล เพื่อคอยคุ้มครองแล้วก็ปกปักรักษาชาวประมงที่ออกไปหาปลาค่ะ แล้วแถวนี้เนี่ยนะคะ มีเด็กๆมาวิ่งเล่นเดินเล่นเยอะแยะมากมายไปหมดเลย แล้วพื้นแถวนี้ก็ค่อนข้างที่จะลื่นซะด้วย ถ้าเราอยากจะเตือนเด็กๆ หรือว่าเตือนใครนะคะว่าระวังด้วยหรือเดินระวังด้วย Be careful be careful ระวังด้วย และถ้าจะเติมไปด้วยนะคะว่ามันลื่นหรือว่าพื้นมันลื่น It's slippery it's slippery มันลื่น slippery slippery แปลว่า ลื่นนั่นเองค่ะ Be careful it's slippery be careful it's slippery ระวังด้วยนะ พื้นมันลื่น วันนี้สนุกมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ Isuzu Mu X สวัสดีค่ะ